สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Mantations นะ วันนี้เรากลับกันมันอยู่ในของพวกสาว Power กัน ต่อนะครับ อันนี้จะอยู่ในลายของ เอ ที จี นั่นเองนะครับ ต่อจากตัวของเจ้าตัวเสือเลยนะ ซึ่งตัวนี้เขาบอกว่าเป็นตัวของตัวเต่านะครับผมนะ นะครับผมเป็นเป็นเป็นตัวเต่านะครับ ซึ่งรูปแบบของมันจะเป็นปืนกับโล่แล้วก็มีดาบนะครับผมนะ เอาตัวนี้ออกมาได้สักพักใหญ่แล้วนะครับ แต่ผมร้านผมแต่ว่าร้านพีของผมเพิ่งจะมาของเพิ่งจะมานะครับผมนะ นะครับผมตัวนี้ผมได้ pre-order นะครับ ในราคาพัน ประมาณพันสองนะประมาณพันสองพันสามผมจำไม่ได้ละผมต้องขอไปด้วยแล้วกันนะ ราคาน่าอยู่ประมาณนี้ครับผมแต่ราคาหน้าร้านน่าจะแพงกว่านี้ประมาณ พันสามหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ ผมไม่แน่ใจว่าหน้าร้านมันราคาเท่าไหร่นะครับผมนะตัวนี้ตัวนี้จะเป็นตัวสีเขียวนะครับ สีเขียวอ่อนเลย นะครับเป็นสีเขียวอ่อนเข้มๆอ่อนๆเข้มๆนะ ซึ่งค่อนข้างจะดีเลยผมเดาได้เลยนะครับผมนะใครที่ยังไม่ได้เก็บลายนี้ผมแนะนำให้เก็บนะครับผมนะเป็นลายหนึ่งที่ผมบอกว่าน่าเก็บนะ เป็นอีกลายหนึ่งที่ผมบอกว่าโอ้น่าเก็บพอใช้ได้เอ้ยไม่พอใช้ได้พอพอน่าเก็บเลยครับ น่าเก็บมากเลยแหละครับผมนะเพราะว่าตัวก่อนหน้านี้มีแมงมุมแล้วก็มีตัวของ ด้วงนะครับผมแล้วก็เสือ นั้นสุดทำออกมาได้สวยค่อนข้างค่อนข้างสวยมากมากๆเลยนะครับผมนะ ซึ่งตัวนี้ก็บอกว่าเป็นตัวเต่าเต่านะครับผมนะ ซึ่งผมบอกเป็นเต่าตรงไหนเหรอผมบอกว่าไม่รู้เหมือนกันนะผมยังงงเลยว่าเป็นมันเป็นเต่าตรงไหนนะ คิดว่าน่าเป็นตรงโล่มั้งนะครับ แล้วก็ตรงด่าที่มันตรงนี้มั้งที่เป็นเต่านะครับผมเดานะ นะครับผมนะ โอเค ตัวนี้ผมเลยพี่จะเลิกร้านเดิมแน่นอนครับผมร้านประจำของผมนะ ถ้าใครอยาก pre-order ก็ลองไปสอบถามเขาได้นะครับผมนะโอเค ผมขออนุญาต ซูมให้ดูก่อนว่าปีประมาณไหนนะครับนี่ มีดาบนะครับผมแล้วก็มีโล่นี่แล้วก็โล่สามารถเปลี่ยนเป็นโล่อย่างนี้เป็นตั้งให้ใส่ใส่ปืนได้นะครับผมนะ ถือว่า ถือว่าโอเคมากๆเลยครับผมนะ เดี๋ยวถ้าจัดท่าไงเดี๋ยวผมขอขอนึกก่อนจัดท่าไงดีนะ อันนี้หน้าและหลังนะครับผมหน้าและหลังประมาณประมาณเป็นจะเป็นประมาณประมาณนี้นะ ถือว่าสวยอยู่อยู่เลยนะครับสวยมากๆเลยนะ ผมชอบเลย นะครับผมนะถือว่าใช้ได้เลยในระดับหนึ่งนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูอีกด้านหนึ่งก่อนนะ ขออนุญาตนะครับ ผมขออนุญาตเอากล่องเล่าก่อนละกันจะได้ง่ายๆแล้วกัน โอเค อันนี้ด้านในนะครับนี่ อันนี้ด้านหนึ่งนะครับ นี่ครับผมเวลารวมโล่เป็นแบบนี้นะ สายปืนมีหน้ามาให้หนึ่งสองสามแบบนะครับ มีแล้วก็มีดีคอน้ำแบบหน้ามาให้นะครับผมนะ ขึ้นอยู่ว่าเราจะติดแบบไหนนะครับ อืมแล้วก็มีดาบให้สองแบบเช่นเดียวกันนะ เป็นดาบแบบตรงนะครับแล้วก็ดาบแบบงอ นะครับผมขออนุญาตโฟกัสซูมโฟกัสนะ อ่าเห็นไหมอย่างนี้นะครับมีดาบแบบตรงและดาบแบบงอนะหรือไม่ก็มันอาจจะแบบสำเร็จสองอย่างเลยไหมไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันนะ ผมไม่เคยต่อนะครับไม่เคยไม่รู้เหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวรอดูดีกว่าเนาะ โอเค สีเขียวค่อนข้างจะสวยมากๆนะ ถ้าดูจากหน้ากล่องนะครับผมนะ โอเค โอเคเดี๋ยวดูด้านในกันดีกว่านะครับ ก่อนอื่นเลยนี่อันนี้เป็นคู่มือนะเป็นคู่มือนะครับ ถือว่าสวยใช้ได้เลยนะครับผมนะ ศูนย์สี่นะครับ อันนี้รูปแบบคร่าวๆนะ นี่ รูปแบบคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผม render ให้ดูไปดู ให้ดูอีกทีตอนช่วงต่อไปแล้วกันเนาะ อันนี้จะไม่มี decal เลยนะ ไม่มี decal เลยครับ ใช่ไม่มี decal เลย อย่างบอกว่าตัวนี้จะได้ตัวของมาตัวด้วยกันสอง part เลยนะครับทั้งตัวปกติแล้วก็ตัวแบบ มีชุดเกราะเสริมมานะครับแบบนี้เป็นแผงนะครับ ประกอบคร่าวๆครับผมประมาณนี้เยอะเยอะนะค่อนข้างจะละเอียดพอสมควรเลยครับผมนะ โอเคเนาะขอแยกข้ามไปเลยแล้วกัน ต่อมาโอ้อันนี้ นี่ ชิ้นส่วน เป็นชิ้นส่วนปืนสีดำนะ ซึ่งปืนค่อนข้างจะยาวมากๆเลย นะครับผมขออนุญาตซูมแล้วกันเนาะ นะปืนค่อนข้างจะยาวมากๆเลยนะครับ อยู่ในถุงมาเลยแบบ นี่หน่อยนะครับต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะ แล้วก็สีขาวนะครับ อืมสีขาวถือว่าโอเคอยู่แล้วนะ โอเค ต่อมาเป็นสีเขียวนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นชิ้นส่วนของฐานนะ นี่ฐานสีเขียวนะครับผมนะ ซึ่งเสียดายมากเลยล็อกล็อกแรกครับมันไม่มีฐานแบบสีตามตามสีนะเสียดายมากๆเลยนะแต่ว่าล็อกหลังมันเริ่มมีฐานแบบตามสีแล้วครับอย่างเช่น ม่วงจะเป็นสไปเดอร์ใช่ไหมไอ้จะเป็นแมงมุมอะครับมันก็จะมีสีม่วงแล้ว นะครับผมแต่ตอนนี้ไม่มีนะครับผมนะ ตอนแรกๆไม่มีนะมีสีฟ้าเป็น part ใสนะครับผมนะ ต่อมาเป็น part สีขาวเช่นเดียวกันนะครับ อืม มี part สีเงินมาให้ด้วยนะ ซึ่งคิดว่า เขาทำสีมาให้เลยครับ ใช่ เขาทำสีมาให้เลยครับ เป็น part ชิ้นเดียวนะที่ผมเห็น ที่มีสีเงินมาให้เลย โดยที่เราไม่ต้องทำสีนะครับ อืม เนี่ยครับ จะเป็น part นี้สีเงินเห็นไหมเงินเลยครับผมนะ ซึ่งเราไม่ต้องทำสีเลยนะครับ แล้วก็มีส่วนของชิ้นส่วนลำเนื้อลำตัวอะไรพวกในใบหน้าอะไรประมาณนี้นะเนาะ สีดำนิดๆหน่อยๆนะครับ ถือว่าโอเค แล้วก็มีสีขาวลำตัวต่างๆนะครับ มีแค่สองแผงติดเลยนะครับ คิดว่ามันน่าจะให้แบบครึ่งแบบตัวมานะครับ อ่ะ ต่อมาเป็นชิ้นส่วนของชิ้นส่วน หัวใบหน้ามืออะไรพวกนี้ครับผมนะ ให้มาด้วยกันเลยนะครับผมนะ เป็นในถุงเลย นะครับอยู่ในถุงเลย นะครับ ต่อมาเป็นชิ้นส่วนแผงใหญ่พอสมควรเลย อันนี้เป็นสีเขียวนะ สีเขียวค่อนข้างจะสวยนะ สีเขียวเนี้ยครับ สวยมากๆเลย เนาะเห็นไหม แล้วก็มีแผงด้านในเป็นสีดำนะ ถือว่าโอเค ต่อมาเป็นชิ้นส่วนสีเหลือง ไม่ใช่เหลืองเหลือง เหลืองเข้มเลยครับ ซึ่งสีเหลืองเนี่ยผมชอบมากเลยนะ ไม่ต้องทำสีเลยครับ แค่ตัดเส้นให้มันพอนะครับ สวยงามมาก เอ้ย แล้วก็สีเขียวนะครับ เป็นชิ้นส่วนของต่างๆที่ผมไม่ทราบว่าเป็นชิ้นส่วนไหนบ้างนะ แล้วก็ลำตัวของตัวลำตัวนะครับผมนะ อืม หมดจังหวะ อ๋อหมดแล้วครับผมนะนะโดยรวมก็จะมีเท่านี้นะ และแถมเอ่อเห็นเขาบอกว่ามันจะได้โปสเตอร์มาด้วยนะของเจ้าตัวนี้นะครับผมนะ ใครที่ได้ก็ถือว่าโชคดีไป ใครที่ไม่ได้ก็ ก็ไม่ต้องหมดหวังนะรอมีตัวมันมีตัวต่อไปอีกประมาณ สามตัวใช่ไหมแมงมุม แล้วก็มีตัวเพียวใหม่ เขาบอกว่าเป็นการปิดลายสีสัตว์เทพนะ นั่นก็คือมังกรฟ้านะครับ แล้วก็หงแดงนะครับผมนะ ซึ่งมันมีการออกรูปเอ่อเป็นขาวดำมาแล้วนะครับผมนะ แต่ยังไม่ลงสีเนี่ยรอลงสีที แต่ผม pre-order ไว้แน่นอนนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับผมมาได้รีวิวอย่างแน่นอนนะครับ ไม่ต้องห่วงนะ อีกสามตัวที่เหลือนี่เขาบอกว่าเป็นตัวเป็นตัวสามสามเป็นตัวที่ปิดลายนะครับ ผมก็ว่า หวังไปอย่างนั้นนะ ไม่งั้นผมต่อยาวยาวแน่แน่นะครับผมนะ เดี๋ยวยังไงรอติดตามชมกันแล้วกันเนาะ มาดูว่าจุดข้อดีข้อเสียเป็นอย่างไรอะไรบ้างประมาณนี้แล้วกันนะ โอเคครับผมแล้วไง เดี๋ยวกลับมาสักครู่เดียวแล้วกันเนาะ โอเคครับผมแล้วเดี๋ยวกลับมาสักครู่เดียวครับ โอเคครับผมกลับมาแล้วนะครับผมนะ เออ <coughs> โอเคไม่เออเนาะ โอเคครับผมตัวนี้ครับผมมันจะได้ด้วยกันสองแบบนะมันจะให้มามัน มันจะให้มาด้วยกันสองตัวเลยนะครับผมทั้งตัวแบบร่างคนธรรมดาแล้วก็ร่างแบบ ชุดเกราะเลยนะครับผมนะ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตมาร่างตัวก่อนแล้วกันนะครับร่างร่างธรรมดาก่อนแล้วกันค่อยเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวค่อยมาร่างหุ่นนี้แล้วกันเนาะ โอเคครับร่างหุ่น ธรรมดาก็จะไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะ โอเคขยับหัวปากได้ธรรมดาธรรมดานะครับ โอเค นี่นะครับผมนะขึ้นลงได้นะครับตามปกติเลย นะครับผมนะขึ้นลงผมสามารถขยับนะขึ้นลงได้นะครับผมนะ หัวขึ้นลงซ้ายขวา ได้นะครับผมนมนะ แขนก็ขึ้นลงได้ครับ ได้จุดสุดของเดือยของมันเลยนะครับผมนะ แล้วก็ขึ้นลงนี้ได้นะหมุนได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ ตรงเอวนะ ไอ้ตรงหน้าอกนะครับผมนะ ตัวนี้ผมไม่ได้ทำสีเลยนะเพราะสีมันสวยอยู่แล้วนะครับผมเลยไม่ทำนะครับผมนะ โอเคเนาะ หมุนได้นะครับได้ แล้วก็นี้ขาก็สามารถสุดได้เช่นเดียวกันนะครับ ตรงปลายเท้าก็เหมือนจะเหมือนตัวอื่นเลยครับผมนะ ขยับได้หมดเลยนะครับ นี่แน่กระโดดถีบคลิก นะครับผมนะ โดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับโดยตัวมันมันจะไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับผมนะ เลยไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงนะครับผมนะ ถามว่ายืนได้ไหมยืนได้ครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตจัดท่าก่อนแป๊บนึง อ่ะนี่เห็นไหมอ่ะ อ่ะ อันนึงนะ อ่าขา อืม อ่ะเห็นไหมเนี่ยยืนได้แล้ว ไหมไม่ยากเลยครับมันยืนได้สบายเลยนะครับ นี่แต่ท่าทางยืนได้สบายเลยนะครับผมนะแขนขายังเล็กยังยืนได้สบายขนาดนี้นะครับผมนะ ยืนได้สบายเลยนะครับโอเคเดี๋ยวขออนุญาตเอาออกแล้วกันเพราะว่าตัวของ อันนี้จะไม่ค่อยมีลูกเล่นอะไรเลยนะครับผมนะไม่แค่ตั้งโชว์ธรรมดาธรรมดานะครับ โอเคผมขออนุญาตออกแล้วกัน ก่อนที่เราจะไปตัวนะครับผมเรามาดูกันที่ของ ปืนกับโล่และกระดาบกันก่อนแล้วกันเนาะ อันนี้ครับผมจะเป็นโล่แล้วก็ปืนนะครับ ซึ่งมันสามารถใส่ ร่วมกันได้มันเหมือนกับฐานตั้งโล่ประมาณนี้ครับ เห็นไหม เป็นเหมือนกับฐานรองปืนอะไรประมาณนี้นะครับผมนะ ตรงนี้ในการดึงออกนะครับ ผมขออนุญาตสองสายดู มันจะมีกลไกนี้มา มันจะมี ชิ้นส่วนนี้มาใส่นะครับผมนะ นี่ ดึงออก อืมอืมอืม เนี่ยครับ มันจะดึง มันจะใส่ตรงนี้ครับ นะครับ ผมให้เราใส่ไปแล้วก็ใส่โล่ติดตรงนี้นะครับ เท่านั้นเองนะ ประมาณนี้นะครับ ผมประมาณนี้นะ นะครับผมนะ แล้วดูปืนก่อนแล้วกัน ปืนจะเป็นรูปแบบของค่อนข้างจะ ยาวกว่าตัวอีกนะครับ แล้วค่อนข้างจะหนักพอสมควรเลยนะครับ ผมนะ ถามว่าถือได้ไหม ถือได้ครับผม แต่ว่าต้องจัดท่าดีๆอย่าง อย่างมากเลยครับผมนะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะหนัก พอสมควรเลยแหละ อาจจะต้องมีการแบบเอาวางไปตรงนี้ประมาณเนี้ยครับ เอาวางไว้แบบเนี้ย เพื่อให้มันให้น้ำหนัก ให้มันมีตัวรองพื้นหน่อยนิดนึงอะครับผมนะ ตรงนี้สามารถขยับขึ้นได้นะครับ ตรงนี้ก็หมุนได้นะ อืม ถือว่าสวยงามใช้ได้นะ ถือถือว่าเป็นลูกเล่นที่ดีมากๆเลยนะครับผมนะ ลูกที่ดีมากๆเลย ผมชอบมากเลย นะครับผมนะ โอเค ต่อมามาดูกันที่โล่แล้วกันนะ นี่คือโล่นะครับ มันให้ไม่กันสองคู่หนึ่งนะครับ ก็คือทั้งใบมันสามารถเอามารวมกันร่างกันได้นะครับผมนะ โดยการมันจะเป็นตรงนี้เห็นไหม ซึ่งตรงนี้มันสามารถเปิดออกได้ใช่ไหม แต่ว่าเวลาติดโล่ครับ คือเราต้องดึง ชิ้นส่วนนี้ออกมาครับ เห็นไหมชิ้นส่วนนี้ดึงออกมาเลย ทั้งสองอันเลยครับ นี่ แล้วก็มาเอานี้มา ประกบกัน มันจะเข้าล็อกนี้ แล้วก็ข้างล่างด้วยครับ นี่ ซึ่งมันเป็นโล่เดียวกันละ เห็นไหม โล่เดียวกันละ แค่นี้เองครับง่ายๆ ลูกโล่ลูกเล่นโล่ก็จะมีตรงนี้ขยับได้นะครับผมนะ ขยับได้นิดๆหน่อยๆครับผมนะ ที่เหลือก็ไม่ได้ขยับได้เป็นพิเศษนะครับ อย่างที่ผมบอกครับตัวนี้ผมไม่ได้ทำสีนะ ถือว่าสวยสีมันสวยอยู่แล้วแค่ตัดเส้นเท่านั้นเองก็สวยงามแล้วครับผมนะ อืม เห็นไหมสวยงาม เวลาเอาไปติดที่ตัวนี้นะครับ มันจะมีกลไกตรงนี้อยู่ นะครับผมเป็น เป็นเหมือนอาเสริมนะมีติดนี้ ถามว่าตรงนี้เอาอยู่ไหม มาดูกันครับเอาอยู่ไหม มันก็เอาอยู่ในระดับหนึ่งครับ แต่ว่าเราต้องจัดท่าให้มันดีๆครับผม ถึงมันจะเอาอยู่นะครับผมนะ โอเค ผมขอย่าออกก่อนแล้วกัน ขอย่าออกก่อน แล้วก็ตรงชิ้นส่วนของโล่อะครับ มันจะมีแป๊บนึงนะขออนุญาตเอาออกก่อน มันจะมีชิ้นส่วนนี้มาให้ด้วยครับ นี่มันเป็นเหมือนที่ติด backpack ด้านหลังครับ นะมันใส่งี้ใช่ไหมแต่ใส่ไงวะ ใส่งี้เนาะนี่ ใส่งี้ครับ นี่ มันจะติดมันจะติดตรงนี้ ใส่นี้ เพื่อเอาไปติด backpack ด้านหลัง ผมขออนุญาตใส่ให้ดู นี่ครับ มันติด มันติด มันจะติดมาประมาณเนี้ย เห็นไหม มาโฟกัสหน่อย อ่า มันติด มันติดมาประมาณนี้แบบครึ่งโล่ประมาณนี้นะครับผมนะ สามารถวางได้นะ สามารถวางได้นะครับผมนะ ไม่ใช่ปัญหาเลยในการจัดท่าแบบนี้นะครับผมนะ ซึ่งมันดีมากๆเลย ผมชอบมากเลย อุ้ยหลุดอะ โอเค ไม่ใช่ปัญหาครับผม ต่อได้ครับ เพราะว่าการดึงเข้าดึงออกอันทำให้หลวมได้นะ โอเค ในส่วนโล่ในโล่ของก็ก็จะมีแบบนี้ประมาณนี้นะครับผมในส่วนของดาบ นี่นี่คือดาบของมันนะครับ ดาบค่อนข้างจะสวยเลย มีกรงเล็บ หน่อยๆตรงนี้นะครับผมนะ ค่อนข้างจะแหลมนะ ระวังด้วยแล้วกันระวังค่อนข้างจะแหลมนะครับ อืม เห็นหรือเปล่า เห็นหรือเปล่า อ่า ประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้นะครับผมนะ แล้วก็ตรงเลขของดาบก็จะมีตัวนี้ครับผม เราต้องถอดออกมาก่อนนะ ทั้งตรงกลางครับ เราต้องถอดตรงกลางออกมาก่อน อืม ถอดตรงกลางแล้วใช่ไหม แล้วเราก็เอานี้มาใส่ครับ อันนี้ เห็นไหม มันจะมีอันหนึ่งครับ ซึ่งเราสามารถขยับดาบได้ครับ ในการใส่ตรงนี้ อืม เดี๋ยวก่อนนะ ขอดูเดือยก่อน เดือยน่าจะเป็นแบบนี้ อ่า เดือยเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่แบบนี้ อ่า แบบนี้เห็นไหม ซึ่งมันสามารถจัดท่าทางได้รูปแบบหลายรูปแบบมากยิ่งขึ้นนะ อุ้ย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เนี่ยนะ จัดท่าทางได้รูปแบบมายิ่งขึ้น เอาดาบโค้งอะไรประมาณนี้ หรือไม่ก็เอาดาบงออะไรประมาณนี้ครับ เหมือนคล้ายๆงูนะ ฉกแช่ แช่ นะครับผมนะ ซึ่งลูกเล่นดาบก็จะมีอันนี้นะครับผมที่ค่อนข้างจะโอเคเลยใน ในระดับหนึ่งข้างในจะเป็นลวดนะครับผมนะ ไม่ต้องห่วงว่ามันจะอ่อนแรงนะ ถือว่ามันเป็นเหล็กนะครับผมนะ นี่สวยงามนะครับ ซึ่งผมชอบอันนี้มากๆนะ ชอบมากเลย ในระดับหนึ่งเลยนะครับผมนะ โอเค เดี๋ยวดูตัวกันดีกว่านะครับ ผมขออนุญาตมันไม่ไม่มีอะไรแล้ว ตัวของมัน ขอย้ายโฟกัสแล้วกันดูที่หัวแล้วกันเนาะเริ่มที่หัวกันก่อนเลย แสงค่อนข้างจะอ่อนไปหน่อยต้องขออภัยด้วยกันนะ นี่สามารถขยับแขนขาได้ครับ ได้เท่านี้นะเพราะว่ามันติดตรงเกาะนี่แล้วนะครับ ติดตรงเกาะนี่แล้วนะสีขาวนะครับมันติดแล้ว หมุนได้เช่นเดียวกันขยับหมุนซ้ายขวาได้นะครับผมนะ ตรงไหล่ก็สามารถขยับขยับไม่ได้น่าจะเป็นล็อกนะครับน่าน่าจะล็อกเลย นะครับผมนะตรงทรงหัวก็จะเหมือนกับตัวตัวเอ่อ ตัวตัวร่างปกตินะซึ่งขยับได้ปกตินะครับ ขึ้นลงซ้ายขวาอาจจะได้นิดหน่อยเพราะว่ามันติด ตรงนี้นะครับผมนะ แล้วก็ตรงผมก็สามารถขยับได้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ค่อนข้างจะหลุดบ่อยนะ ผมต่อนี่หลุดบ่อยมากเลย แต่มันสามารถขยับขยับได้นะครับ ขยับได้นะไม่ต้องห่วงนะครับ ตรงตัวก็สามารถขยับได้นะ เออแล้วก็อีกอย่างตรงตัวครับตรงนี้จะเป็นสีขาวนะครับมันจะมีแผงมาให้นะแต่ผมเอาสีเนื้อนะเพราะว่าผมอยากให้มันเหมือนในรูป หน้ากล่องเพราะหน้ากล่องมันไม่มีสีขาวตรงนี้นะมันเป็นสีเนื้อเลย ผมก็เลยเอาสีเนื้อมาใส่แทนนะครับผมนะที่จริงมันต้องเป็นสีขาวเนาะ มือด้วยกันมีมันให้หลายแบบนะมือมือให้หลายแบบนะครับ โอเคตรงนี้ตรงเอวสามารถขยับได้นะ ขยับได้นะครับผมนะ มีแบบเป็นแบบเปิดเลยแล้วก็ล็อกนะครับ นะครับผมนะ ตรงนี้ก็ขานะครับ ขยับได้ค่อนข้างจะติดเลย เห็นไหม ติดเลย นะครับผมขาค่อนข้างจะติดเลยนะครับ ตรงนี้จะไม่สามารถขยับได้นะตรงปลายเท้านี่ขยับได้พอเยอะ พอสมควรเลยครับ แล้วก็ตรงข้างหลังนะครับจะสามารถขยับมาได้นะ ตรงปลายเท้านะครับปลายอ่าใช่ไม่ใช่ปลายเท้าหลังเท้านะครับ ซึ่งเราต้องขยับนี้มาด้วยนะเพราะว่าเวลาปรับอย่างนี้ครับ เราต้องขยับนี้มาด้วยนะเพื่อให้มัน ให้มันจัดท่าทางได้นะครับตรงนี้จะตรงนี้เป็นที่สุดที่หลุดง่ายเช่นเดียวกันนะครับทั้งสองข้างเลย ท่าทางที่ดีครับโปะกาวไปก็ได้ครับถ้าไม่มี ความจำเป็นให้โปะให้มันสนิทเฉยๆนะอย่าอย่าอย่าโปะเยอะนะครับผมนะ เนาะประมาณนี้นะขยับได้นะ ตัวนี้ จะไม่มีค่อยมีจะจะมีลูกเล่นจะเป็นที่โล่กับปืนนะครับแล้วก็การจัดท่าทางนะ ไม่มีลูกเล่นที่ตัวหุ่นนะครับตัวของผู้หญิงนะตัวหุ่นนั่นแหละ นะครับผมนะถือแต่ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งนะถือว่าโอเคเลยแหละครับเพราะว่านี่ ขนาดยืนขาเดียวยังยืนได้แล้วมั้งเนี่ย ขอจัดท่าทางก่อนจัดท่าทางก่อนได้ไหม หนักอีก <laughs> อ๋อหนัก ถือว่าโอเคนะ ตัวหุ่นนะถือว่าชุดเกราะมันเยอะครับผมนะมันเดินมันเลยดูเท่เหมือนอัศวินอะไรประมาณนี้ครับ เวลาจับดาบกับจับโล่มันก็เหมือนกับดาบอัศวินแล้วก็โล่อัศวินอะไรประมาณเนี้ย นะครับผมนะถือว่าสวยเลยแหละครับผมชอบมากนะ ชุดเกราะที่ผมชอบมากเลย แต่ไม่ชอบสุดครับผมนะ สุดน่าจะเป็นเจ้าตัวเสือครับมันดูเท่สุดละ แต่ไม่รู้ว่าหงส์กับเอ่อมังกรฟ้าแล้วก็แมงมุมจะเป็นยังไงนะ รอดูอยู่นะครับผมนะ ถือว่าโอเคเลยนะครับผมนะ โอเคเดี๋ยวบอกข้อดีข้อเสียกันดีกว่านะครับผมนะ ข้อดีของมันก็อย่างที่บอกอย่างที่น่าจะรู้นะครับว่าลูกเล่นค่อนข้างจะ เยอะนะทั้งปืนตั้งโล่ได้มีโล่ป้องกันโล่สามารถเปลี่ยนเป็น backpack ด้านหลังนะครับได้นะครับผมนะ ซึ่งค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะครับผมผมชอบมากๆเลย อืมได้อะไรอีกอะ ดาบก็สามารถเปลี่ยนรูปแบบงอได้นะครับผมซึ่งมันเท่มากๆนะผมชอบมากเลย อะไรประมาณนี้นะที่ผม คิดได้นะครับผมนะ อืมเยอะลูกเล่นเยอะเหมือนกันปืนตั้งโล่โล่มันโหเยอะแยะหมดเลยนะครับผมนะ แล้วก็ ก็ไม่มีแล้วครับ <laughs> โอเคข้อเสียมันครับผมมีอยู่ไม่กี่จุดนะเอ่อมีอยู่ก็คือ การประกอบครับอาจจะใช้อาจจะต้องออกแรงพอสมควรเลยนะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะ มันไงอ่ะ มันเดินเหมือนกับเราเราต้องคว้านเองบางจุดนะครับผมนะ แล้วบางจุดจะต้องแข็งมากๆเลยต้องต้องคว้านนะครับผมนะบางจุดก็อาจจะหลวมครับผมอย่างที่อย่างที่ผมเคยเจอไปก็คือตรงขานี่หลวมมากเลย ตรงนี้ครับถ้าแปะถ้าปิดกาวได้ก็ติดไปเลยครับผมนะผมแนะนำนะครับ แต่ถ้าใครไม่อยากติดก็ไม่เป็นไรนะครับผมนะผมไม่ได้ว่าอะไรนะ ขึ้นอยู่กับท่านทางท่านผู้ชมเองเลยครับว่าจะติดไม่ติดนะแต่ผมไม่ได้ติดนะครับผมนะ อืม โดยรวมก็จะเป็นมานี้นะผมว่านะไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะครับผมนะ อืมประมาณนี้ครับผมนะ อืมชิ้นส่วนผมคิดก่อนชิ้นส่วนหลุดง่ายก็มีบ้างครับผมนะผมบอกไปแล้ว ประกอบก็ประกอบภาษาภาษาจีนนะครับผมนะประเทศจีนก็เป็นอย่างนี้ครับผมนะ ไม่ต้องแปลกใจนะครับ อืมเรื่องราคาก็ถือว่าโอเคเรื่องราคาก็ถือว่าโอเคนะครับผมนะ โดยรวมก็จะมีประมาณนี้นะ แต่เสียเดียวก็คือไม่น่าน่าจะมี decal นิดนึงนะ คือในสไลด์นี้จะไม่มี decal มาให้เลยนะแอบเสียดายนิดนึงน่าจะมีตัวเลขศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ประมาณนี้ครับ ให้มันดูเท่นิดนึงนะครับผมนะ แต่ถือว่าโอเคครับผมแถมได้มาสองตัวด้วยซ้ำด้วยครับนะ โอเคเนาะไม่มีอะไรแล้วครับผมนะ โดยรวมก็จะมีประมาณนี้แล้วกันนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวตัวต่อไปคงจะเป็นตัวของลายใหม่นะครับผมนั่นก็คือ ลายของการ์ตูนเรื่อง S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  อะไรสักอย่างเออมันคล้ายๆอุลตร้าแมนนะครับผมนะ ผมไม่รู้ว่ามันมาจากการ์ตูนเรื่องอะไรนะผมผมไม่เคยดูเหมือนกันนะ อาจจะเป็นอีกสัปดาห์หนึ่งนะครับผมต้องรอติดตามชมกันได้แล้วกันนะ เพราะผมไม่ทำต้องไปทำสีด้วยแหละว่าสีที่ให้มามันผมคงไม่ชอบนะผมคงทำเป็นสีเหมือนอุลตร้าแมนเลย เออสี เขาเรียกว่าอะไร high high clear red ใช่ไหม แล้วก็มี clear ฟ้าด้วย แล้วก็มี silver นะครับผมผมคงทำสีแน่นอนนะครับยังไงรอติดตามชมก็ได้แล้วกันนะ โอเคครับผม คลิปนี้ก็ ถ้าผมพูดผิดประการใดผมต้องขออภัยนะที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับผมนะ ช่วงสุดท้ายก็เหมือนเดิมแล้วกันนะครับเออเป็น action ท่าท่าสองท่านะครับผมนะ อืม ส่วนรูปนั้นลองไปดูใน ไอ จี ผมได้นะครับ ผมจะอัพรูปนะครับ บางทีก็อาจจะลืมบ้างครับ อาจจะนานนิดนึงนะ บางทีก็จะเร็วนะครับผมนะ โอเคนะครับผม โอเคครับผม ถ้าคุณชอบใจครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องผมด้วยนะ จะมีคลิปใหม่มาเรื่อยๆเกี่ยวกับโมเดลต่างๆ กันทราสาวน้อย หรือ Metal Build หรืออะไรก็ตามครับผม ที่ผมสนใจนะ หรือลูกค้าหรือหรือไม่ก็ถ้าผมสนใจตัวไหนก็บอกผมได้นะครับผมนะ ถ้าผมมีกำลังซื้อผมก็จะซื้อนะครับ แต่ว่าช่วงนี้คง ไม่ได้จริงๆนะ เพราะว่า ช่วงนี้เอ่อพวกนี้ครับ พวกโมเดลเนี้ยมันออกมาแทบทุกเดือนเลยครับ ผมแบบโหแค่ทุกเดือน ผมก็แทบแทบจะไม่ไหวแล้วนะจริงๆเอาจริงๆนะ มีบางคนอยากให้ผมรีวิวตัวนี้ตัวนั้น แต่ผมบอกจริงว่า ไม่ได้จริงครับ ปีนี้ครับผมไม่ได้จริงนะ แต่ถ้าผมมีโอกาสผมจะกลับมารีวิวให้แล้วกันนะครับผมนะ อย่างแน่นอนผมผมสัญญาเลย ผมมีโอกาสนะครับผมจะกลับมารีวิวแล้วหาซื้อมาให้รีวิวให้ได้นะครับผมนะ แต่ช่วงนี้คงไม่ได้จริงนะครับ ผมต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะ โอเคครับผม เอาเป็นว่าเจอใหม่คลิปหน้าแล้วกันคลิปนี้ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย มีความสุขมากๆนะ และสุขภาพด้วยล่ะฝนตกบ่อยช่วงนี้ <laughs> ฮิ